สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นต่อเนื่องแต่ระดับสูงสุดในรอบ สาม เดือนอันเนื่องมาจากได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรสหรัฐต่ำกว่าคาดโดยตลอดสัปดาห์นี้นะคะทองคำสปอตปรับตัวขึ้นราว สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยตลอดสัปดาห์ราคาทองในประเทศปรับขึ้นรวม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตมีทิศทางสดใสและมีโอกาสปรับขึ้นได้ต่อโดยราคามีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ขณะแนวต้านแรกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์หากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมณทินีด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะเช้าที่ สิบ เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะซึ่งตลอดทั้งวันเสาร์นะคะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวและเป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทขายออก สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสามร้อยสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ ที่ผ่านมานะคะและก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ